ครับผมงานเทของเรา ใส่ดินประมาณนี้ครับผม ถึงแม้ว่าเราจะใส่เต็มกล่องนะครับ ถึงแม้ว่าจะใส่เต็มกล่องเนี่ย น้ำหนัก ก็ไม่เกินครับนี่ เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเราใช้รถ หกล้อขนาดเล็กนะครับวิ่งงาน นะครับวิ่งงาน ใส่เต็มนะครับใส่เต็มเนี่ยยังไงก็ไม่เกินแน่นอนครับผม ไม่เกินแน่นอน สวัสดีครับพี่น้อง ลุยกันอีกครับผม สำหรับงานหน้าฝน ที่วิ่งกัน แบบ วันหยุดวันครับ ทำไปหยุดไป วิ่งไปหยุดไปพี่น้อง งานหน้านี้ครับ หน้างานครับเป็นหน้างาน ไอ้ ลงใส่ เกี่ยวกับถนนครับ มีฝนแน่มีอาการที่จะ แดดออกแน่ครับเออมีอาการ ฝนตกแน่ก็หยุดครับ ว่าถ้าเอาไปใส่กับดินก็เสียครับเสีย ใส่การบ่ได้พี่น้อง เลยเป็นอย่างนี้ครับ ดู นี่คือร่องรอย ของการหลบรถกระบะครับ หลบรถกระบะวันนั้นนะครับได้แผลอะไรมาบ้างนะครับนี่ ตรงนี้เลยครับ อันนี้รอย อ่าลวดหนามนะครับ ลวดหนาม มันลงไปสวบแล้วลวดหนามหะเขาอันนี้ครับพี่น้องห้อยหะ นี่พับไปเลย พับ กระจกนี่พับเขามาพี่ลวดหนามหัก โดนลวดหนาม บ่ว่าแล่นเส้นใดครับบ่ว่าแล่นทางใด ไม่มีคนชอบเลยนะครับ รถ ดำเรานี่ ได้จอดอยู่ซื่อ แต่ว่ามีเงินใช้บาดนี้ ว่ามันเป็นอาชีพของเรา เสียงลมตัดดังแห้งอีหลีของเสี่ยบิน วันนี้ก็ น่าจะไม่เกินคนละห้าเที่ยวครับ คันนี้เมื่อก่อนเป็น หก เอ็ม หกศูนย์ นะครับ พักหลังมาเปลี่ยนเป็น หก เอ็ม หกหนึ่ง อืม ก็ถือว่า ผ่านครับ เยี่ยมเลย ลองเอาน้ำมันเกียร์เติมหลายๆลงไป
เขาเติมมา เขาเติมจนล้นหู้อยู่
ฮะ
แต่ว่าผมมาเปลี่ยนใหม่ไหม เติมเต็มหู้มันไหลออกหู้
เออ
แต่ว่าตอนเขาเติมมานี่ที่แบบ พูดแบบ
เจ้ พูดออกพี่เลย
เนี่ย
อันของเฮามันคือบ่มีหูระบายจังซี่วะ
มันก็ต้องมีทุกขั้นหมดตัว
บ่มี หินอย่างสวยครับ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับลูกรัง อ๋อหินนะ งามค่ะงามเนี่ย ไปเลย มีอีกบ่ งามก็งามแหน่บัดนี้ ล้วนๆเลยครับ ไม่มีดินแจมเลย ยืนอยู่บ่อนี้มา วันไหนที่มีสั่งก็มาตักครับ วันไหนที่ไม่มีสั่งก็ ไม่ตักครับผม หลายๆคนถามว่าแคป ชั่วโมงเท่าไหร่แล้วคันนี้นะครับ หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน ชั่วโมงแล้วครับ สำหรับเจ้าสายฝนคันนี้ครับ ไปเข้ามา การลอกหินไปแล้วก็เอาดินหน้าดินลงกลับคืนนะครับ ทำนาครับ ให้กับ คุณน้าครับผม ญาติญาติ เฮ็ดนาบ่ได้เฮ็ดไร่ก็บ่ได้ครับ หินแห่ ไม่ได้เร่งเครื่องแรงครับ แคทตัวนี้ครับ โอ้น้ำมันสูงครับ เพราะว่าผมตั้งเองนะครับ ตั้งใช้งานเอง ผมจะใช้วิธีการ โฟน้ำมันเยอะๆครับ แล้วก็ ใช้ pressure ต่ำ ลงอีกนิดนึงครับ ก็คือ pressure จะไม่ได้มาตรฐานนะครับ ปกติ pressure มันจะได้ ห้าพัน พี เอส ไอ นะครับ ของเราได้ สี่พัน เราตั้งให้ สี่พันแปดร้อย นะครับ เราจะ เอา flow ขึ้นมา เพิ่ม flow ขึ้นนะครับ เพื่อให้ เพื่อเอาความเร็วครับ เพื่อเอาความเร็ว เอาประหยัดนะครับ เอาประหยัดน้ำมัน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเร็วขึ้นนะครับ พอมันเร็วขึ้นแล้ว แต่ว่าการไปตัก ความแข็งๆนะครับ ความแข็งๆก็ อาจจะไม่สู้เหมือนแคทตัวอื่นนะครับ อาจจะไม่ได้แรง เหมือนแคท ธรรมดาตัวอื่นๆที่ แรงดัน pressure ได้สูงๆนะครับ ว่าเราจะได้ความเร็วนะครับ ซึ่งความเร็วเรา กะว่าให้ ได้ประหยัดน้ำมันครับ เพราะว่างานที่ตักส่วนมากก็จะเป็นงานที่มันไม่หนักหนักมากนะครับ แต่ว่าก็ใช่ว่าจะตักไม่ได้นะ งานแข็งเนี่ยก็ตักได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า มันบ่คือ แคทธรรมดานะพี่น้องคันแคทธรรมดาเลยแข็งมันปุ๊บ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 ไปโลดแต่ว่านี่ก็ได้เลี่ยงซอยจักหน่อยนะครับ แต่ว่าความเร็วนี่ ได้ มากครับผมได้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหม แล้วความคันเร่งนี่ไม่ได้ไม่ได้เร่งเร็วนะครับ ไม่ได้เร่งแรงนะครับ รอบเดินแค่ ถ้ามีวัดรอบมันก็แค่พันประมาณพันสี่นะครับ พันนิดๆครับผม โอ้ย บ่ทันได้หา แนวขัน รูระบาย ไอ ตัวอันนั้นเกียร์ครับน่าจะตันจริงๆด้วยครับ ถ้ามันตันนะครับมันก็จะมีแรงดัน ภายในห้องเกียร์ครับเมื่อมีแรงดันแล้ว จะทำให้เกิดอะไรขึ้นนะครับจะทำให้พวกซีล พวกซีล ซีลเกียร์ต่างๆนะครับมันก็จะรั่วได้ง่ายนะครับ โอ้ เนืดขึ้นเนืดขึ้นซุมือแล้วตรงเนี้ย ครับผมงานเทของเรา ใส่ดินประมาณนี้ครับผม ถึงแม้ว่าเราจะใส่เต็มกล่องนะครับ ถึงแม้ว่าจะใส่เต็มกล่องเนี่ย น้ำหนัก ก็ไม่เกินครับนี่ เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเราใช้รถ หกล้อขนาดเล็กนะครับวิ่งงาน นะครับวิ่งงาน ใส่เต็มนะครับใส่เต็มเนี่ยยังไงก็ไม่เกินแน่นอนครับผม ไม่เกินแน่นอน นี่เทลานมันครับ